ว้าว มีไข่ย่างเลยนะทุกคน
差到一百二了，差的是。
หืม
这上面是150。
ขอย้ายระวังรถระวังรถ
ไซส์เดียวกัน
ไม่ถ่ายกันโอ้
หรือว่ามันแค่สวย งานอินเดีย
เหรอ
ว่า
หืม
หรือว่ามื้อสุดท้ายกินบางอุ่นก็ได้ข้าวคนละจาน
แม่กินนีนะ
ถามนี่ก็ได้
อุ๊ย ป่ะ10 บาท 10 บาทโกโก้ โกดัดโดนัท10 บาทโกโก้ อะไรครับ อ๋อลืมปิดเหรอ เนี่ย นี่ไงแบบนี้ เดินไปก็ได้ ง่ายๆ มั้ง
มั้งเลยง่ายๆจะแย่ยาก
ได้หลับขอฟรี่ขอฟรี่ยังไง
ไม่เวะบอกเขาอย่างนี้อ่ะ
ระวังรถ10 บาท 10 บาทโกโก้ โอ้ นี่ลักเปิด แม่
นี่ก็เพิ่งเปิด
นั่นไง breakfast 79โอ้
ขนมด้วย
10 บาท 10 บาทโกโก้ <laughs> ร้องคือ
พันบาทพันบาทโอ้โห มันเดินขึ้นเขาอ่ะ
หืม เดินง่ายอยู่ อ่ะเหรอ10 บาทมาแยะ โอ้ หืม ก็ในนั้นมั้งในทัวร์สนุกมั้ง
บ้า บ้า
อืม
ตรงไปเลี้ยวขวา
นะเลี้ยวซ้าย
ไปทางเดิม
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเรื่อย
ทำไมเลี้ยวซ้ายล่ะ จะไปทางหน้าโรงเรียนเหรอ
ๆก็เนี่ย อืม
ไม่ไปริมหาดเหรอเลี้ยวไปริมหาดดีกว่า
ก็ไปนั่งเรียนไง
ไปทางคอสเวย์ไม่เร็วเหรอ
ไม่เร็วกว่านี่ ไม่เป็นไรทางมันก็ได้
กูเกิลชื่อไม่ได้
มัน อ้าว นี่ไงตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวซ้ายไปตรงๆอย่างเดียว
ก็ถึงหน้าโรงเรียนสิ
อืม โอ้ ได้แมกเนตเลยเฮีย50 บาท
ไม่ยังไม่ถาม
หืม
กลับมาค่อยมาถาม
อะไร
คือส้มตำ
เดี๋ยวค่อยกลับมาให้ถามก็ได้ 10 บาท 10 บาทโกโก้หรือว่าถามเลยก็ได้ หรืออยากจะลงชายหาด
พี่ว่าเราเดินชายหาดดีกว่าจะเดินข้างในทำไม
10 บาท 10 บาท
ก็เดินทางเดินนะเข้าคอสเวย์แล้วก็ออกไปชายหาดแล้วก็เดินไล่ไปเรื่อยๆ
โถโถ โอเค 10 บาท 10บาท
เดินชายหาดมันยากกว่าเดินใน
โกโก้
เดี๋ยวตอนนั่งแท็กซี่เขาก็วิ่งผ่านในนี้แบบว่าให้
อ๋อ 10 บาทนี่ไงเปิดแล้วไม่แนมบอกไม่เปิด ถามสิ
หนักอีกแกงตอเม็ดคืออะไรอ่ะ
ต่อไหมต่อไหม ต่อไหม อันนี้เข้าคนละครึ่งไหมเนี่ยร้านนี้เข้าคนละครึ่งไหม
เที่ยวด้วยกันไม่ใช่
ไม่มีอ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
เทียบพูดผิดไม่ใช่เหรอ
เที่ยวด้วยกันเหรอ
เที่ยวด้วยกันเนี่ย
เที่ยวด้วยกันโอเค
อันนั้นคนทำปลา
ค่ะ
นั่นคนทำปลา
ไม่เปิดอ๋อเปิดด้วย โอ้
เขาไม่มีป้าย
น่ะไปดูนี่ที่มีเขาบอก ในนู้นบอกมี
มันเที่ยวด้วยกัน
ใช่ร้านใหญ่ไง
อ่ะ นั่นแหละอ่ะสักอย่าง ถามน้องเขา 10 บาท 10 บาทโคโค่
ไม่มีป้าย
ไม่มีป้ายเลย อันนี้เข้าเที่ยวด้วยกันไหมครับ ไม่ได้เข้าเหรอ อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ไม่ได้เข้า 10 บาท 10 บาทโคโค่
ขับรถสองบ้านล่ะ
เขาบอก
จ้าจ้าจ้า มีร้านมีอย่างเดียวเหรอวันนี้
นี่ถ้าเราไม่เข้าคอนเวย์เราเข้าทางนี้มันก็จะไปออกไอ้ตรง ไอ้นั่นใช่ไหม หมู่บ้านเขา รีสอร์ทเขาใช่ปะ
มันออกได้หมดแหละแต่ไปออก รีสอร์ทเขาเท่านั้นเอง 10 บาท 10 บาทโคโค่แต่วันนี้ฝนไม่ตกเดินได้สะดวก เนี่ยฮาร์โมนีนู้นก็ฮาร์โมนีนั่นนี่ก็ฮาร์โมนี เดี๋ยวเจ้าเดียวกันหมดเลยวะ โอ้ร้านขายของชำ ว้าวว้าวว้าว
นี่เดินไม่เปียก
ป้าสงมินิมาร์ท มีธงฟ้าว่ะ
เนี่ยตรงนี้ อะไร
อืม
เนี่ยร้านเนี่ยเขาจะทำใหม่ตรงนู้น
อืม อืม เนี่ยทำให้ดีทำ ทางให้คนเดินดีๆนะ
นี่ก็ดีที่ไม่ใช่ไม่ดี
จ้ะ
ยังไม่รอดเลยไม่รู้ได้ไงว่าเขาจะรอด บอกให้พี่ยักษ์ยกเป็น
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกลับไป
เลี้ยวกลับไป
เชิญเราเชิญเราเชิญอะไรอย่าง
เครื่องอายาวเชิญอายาว อ๋อมีคนเดินได้ด้วยนะ
เนี่ยไปรีสอร์ทนี่เขาก็มีรีสอร์ทมันเดินเยอะแยะเลยวะ
อืม
อาจจะทำถนนคนเดินก็ได้นะ เขาไปไหนอะ
เดี๋ยวไปกันวะ
อ๋อนี่เราไปอยู่ใน
10 บาท 10 บาท โคโค่ 10 บาท 10 บาท โคโค่ <laughs> Yes 10 บาท 10 บาท โคโค่ พิซซ่าเนี่ย พิซซ่าไทม์
ร้านที่เราดูใครนะแล้วเขาบอกเขาไปเยี่ยมเพื่อนเขา
เหรอ
เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
ไป
มีพักผ่อนด้วยขึ้นจุ
ฮะ
เซ็ตทะเลเยอะ
มี โอ้มีธงฟ้าด้วยราคาถูกแน่นอน ถูกดีหรือเป๊ะ
แล้วก็บอกว่าคนเยอะสิเนี่ย
โอ้สัก โอ้ พวกถูกบาร์เนี่ยโอ้ อา ฮัลโหล welcome โอ้ตำไทย คอสตาเว จะเดินไปดูหน่อยป่ะหรือ เดี๋ยวเลย
ไม่เดินก็จะไปดูละแต่ก็มีถุงของเขา
โอเคไม่เดิน คอสตาเว โอ้
ไม่รู้ หนีน้ำไม่ท่วมเหรอ
ไฮบาร์
อ๋อนี่ทางเข้าหน้ารีสอร์ทเลยเหรอ
อืม
น้ำท่วม เป็นทะเล
หลบก่อนหลบยศ 10 บาท 10 บาทโคโค่ไฮบาร์ เป็นฝ่ายดีดีคอฟฟี่
เดินไปเดี๋ยว
10 บาท 10 บาท
ตอนทำเสร็จแล้วให้ได้เดิน
โคโค่ 10 บาท 10 บาทโคโค
เอ๊ะ
้
น่ารำคาญ
อะไร ทำดูโฆษณามาโฆษณาก็วนๆอยู่เนี่ย
แล้วมันก็จำ
10 บาท 10 บาทโคโค่ โอ้เดินดีอะ ฝนไม่ตก
วันนั้นเรามาเดินฝนก็ไม่ตกแล้วต้นไทรต้นนี้สิอายุหลายร้อยปี แน่น
ฝนไม่ตกไม่รู้แต่น้ำท่วมแล้วกัน
หรือว่า อายุเท่าเยา เท่าที่บ้านเรา บ้านเราไม่เห็นสูงขนาดนี้
อืม
ที่เขาตัด
อืม
หรือเพราะเขาตัด
ใช่
เนี่ยมันทำเป็นรีสอร์ทได้นะเนี่ย
ทำทำไม
เป็นที่เลี้ยงรถยนต์รีสอร์ทถนนคนเดินอีก
เรียกว่าถนนคนเดินดีเพราะรีสอร์ทมันก็มีแค่คนมาพัก ถนนคนเดินก็กินเรียกกินทั้งเดือน4 เดือนกำไรล้วนๆ
อ๋อหมายถึงเจ้าของที่ใช่ไหม
เป็นถนนคนเดินได้อีกเส้นหนึ่งเลย นี่ ต้องมาโดนและชาบูเนี่ย อย่างนี้ เดินถึงพอดี วางท่อด้วย เอ้า
เบอร์สองเบอร์สอง จุดทราย ไปไหน
อุ้ย น่าขุดทราย
เนี่ยน้ำใสเชียมาเดิน feeling แบบฟ้าใสเนาะ
อ่ะโอเค เดินไปนู้นนะ
ไปอ่ะ
ก็ ยังไม่เคยไปเลยเดินไปแล้วเดินกลับแค่นี้ใกล้
เขากำลังตักอันนั้นอยู่ให้ก็เดินผ่านเขาไปทำไมปวดฟาดมาผิดว่า
ๆเหรอ โอเค 10 บาท 10 บาทโกโก้ ไป10 บาท 10 บาทโกโก้ กมลกูเหรอ
ที่นี่เขาจะเลิกทำแล้วเนี่ยให้เช่าที่ดินไปเลย
โลก
น้องเขาจับปลาได้ด้วยเหรอว่า
โอ้นี่เจอเยอะ นี่ที่เขา ว้าว Castaway Castaway Hi Hello <laughs> Castaway <laughs> ที่เจอกัน
เมื่อวาน
เมื่อวานแน่
อะมียาฉีดมีตะไคร้
<laughs> เอ๊ะใครมันทำร่องนี้วะ โอ้พัก Castaway ด้วย
เอ๊ะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีแอร์ ใช่ไหม
อืม โอ้
สปีดดีเขาส่งอย่างนี้ไว้พี่ยักษ์ เจ๊เห็นมีของ
ยะ
อันนี้ไปถึงนู่นเลยเหรอ
อืม
เรือนี้ไปถึงปากบาลาได้เหรอ
อืม
ได้
ได้
กี่วัน
ก็แค่เติมน้ำมันเฉยๆก็น้ำมันไปเยอะๆหน่อย
ฮะ
แยกเอานี่หน่อย power bank อะ อยู่ข้างหน้าเลย ที่ไม่มีซิปอะ10 บาท 10 บาท
ไอ้ทีไปให้หมดแล้วเหรอ
ฮะ ยังเหลือจะเป็นร้อย
ไม่หว่า
10 บาทถึงหาดใหญ่อะ10 บาท 10 บาทโคโค่ ว้าย ว้าย
แต่ที100